นี่ ด็อกเตอร์วิทยานะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดี และประวัติศาสตร์ของรัฐเวียงฟ้า
แล้วไงอะป๊า เกี่ยวอะไรกับผมด้วย
ด็อกเตอร์เขามีโปรเจกต์มาเสนอป้าว่าแกต้องสนใจมันแน่นอนเลย
โปรเจกต์อะไรเหรอครับด็อกเตอร์
งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ที่ผมมาวันนี้ เพราะผมต้องการหานายทุน ที่จะมาร่วมกันค้นหาขุมทรัพย์ของเจ้าห่มเมือง
ฮะ ขุมทรัพย์
ถูกต้องครับ ในยุคก่อนที่รัฐเวียงฟ้าจะถูกพวกกบฏยึดอำนาจ และเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีบันทึกมากมายว่า เจ้าห่มเมืองผู้ปกครองรัฐเวียงฟ้า ท่านเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับ เพราะหลังจากถูกยึดอำนาจไปแล้ว กลับไม่มีใครพบเห็นทรัพย์สมบัติเหล่านั้นกันอีกเลย
ไหวไหมลูก
ลูก นี่เป็นสมบัติบางส่วนที่เราเอาออกมาใช้สำหรับการเดินทาง
ท่านพ่อ เราเข้าถ้ำมหาสมบัติทางบก แต่ทำไมเวลาเราออก ถึงออกทางน้ำล่ะครับ
ทางเข้าออกปากถ้ำเนี่ยมีสองทาง แต่ว่าตอนนี้พ่อได้ปิดปากถ้ำสำหรับการเข้าออกทางบกแล้ว จะมีเข้าออกได้ทางเดียวคือทางน้ำ แต่ถ้าครั้งต่อไปนะลูก ลูกจะเข้า เจ้าสองคน ต้องใช้สิ่งนี้เท่านั้น
แคนทองคำ
มันไม่ใช่เป็นแคนธรรมดาลูก มันเป็นกุญแจเปิดปากถ้ำใต้น้ำ พ่อจะเอาให้เจ้าคนละดอก
เอ๊ะพ่อ ใครเป่าแคนเพลงพระยาแสนครับ
แม่ของเจ้าคงเป่าเรียกเราแล้วล่ะลูก ไปลูกไป
เจ้าห่มเมือง คงจะพาลูกมาหาเราแล้ว
อยู่นี่เอง
หนานคำ ไอ้กบฏ
เจ้าห่มเมืองอยู่ไหน ตอบมา
แม่
หนีเร็ว
ตาม ใครมาช่วยมันวะ
เจ้าหัวเมืองอยู่ทางโน้นครับเจ้านาย
ตามไปจับมันให้ได้
ลูกเห็นเรือลำเล็กๆที่จอดตรงต้นไม้ไหม พาน้องไปลงเรือ แล้วข้ามไปฝั่งไทยให้ได้
แล้วท่านพ่อล่ะ
พ่อจะหลอกล่อมันไปอีกทางหนึ่ง
พ่อจะตามไปใช่ไหมครับ
พ่อจะตามเจ้าไปที่นั่น ข้ามไปฝั่งไทยให้ได้ ไปเร็ว
นั่น ลูกชายเจ้าหัวเมืองครับนาย
ปล่อยเด็กไปก่อน ตามจับเจ้าของเมืองให้ได้ ทุกอย่างจบ
จะไปไหนกันไอ้หนู
แกเป็นใคร
ข้าเป็นใครไม่สำคัญ ส่งแคนทองคำมาให้ข้า
แคนทองคำอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง ไม่มี
อย่ามาโกหกนะ ไหนแคนทองคำอยู่ไหนเอามานี่เดี๋ยวนี้ เอา แคนทองคำมาให้
ไป
เฮ้ย แคนทองคำอยู่ไหน เอามาให้ฉัน
ไม่มี
บอกมาว่าอยู่ไหน ไม่งั้นแกตาย
แคน
หยุดเจ้าเมือง เจ้าแพ้แล้ว ถ้าเจ้าอยากมีชีวิตต่อ ก็กลับไปเป็นหุ่นเชิดให้ข้า แล้วแต่งตั้งข้าให้เป็นผู้ปกครองแทน
ไอ้สารเลว คนอย่างแกมันเลี้ยงไม่เชื่อง
ทำตามที่ข้าบอก ข้าสัญญาว่าข้าจะไว้ชีวิตเจ้า กับลูกชาย
ไม่มีวัน ข้าขอสาปแช่งให้คนอย่างเจ้า พบแต่ความพินาศ
จับมัน
อย่าเข้ามา ถ้าจะเอาตัวข้าไป ก็เอาแต่ร่างที่ไร้วิญญาณ
เฮ้ย ทำอะไรวะ
ข้า ยอมได้
ไอ้บ้า
สรุปว่า เจ้าห่มเมืองตาย ส่วนลูกชายสองคนก็หายสาบสูญไป
ใช่ครับ จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเด็กสองคนนั้นจะเป็นตายร้ายดียังไง
<laughs> เด็กตัวแค่นั้น ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วล่ะครับ
แล้วแคนทองคำล่ะด็อกเตอร์
ก็ยังหาไม่เจอครับ ถ้าไม่ติดไปกับตัวเด็ก ก็น่าจะหล่นลงน้ำไปแล้ว
ถ้าแบบนี้ ต่อให้เจอถ้ำขุมทรัพย์ เราก็คงเปิดเข้าไปไม่ได้แน่นอน นอกเสียจาก เราจะมีแคนทองคำ กุญแจดอกสำคัญ ที่จะไขเข้าไปสู่ขุมทรัพย์ได้
เจ้าสัวรับโปรเจกต์นี้ไว้พิจารณาใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ด็อกเตอร์ ต้องยอมให้ส่วนแบ่ง ตามที่ผมต้องการนะ